สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นมาทำเหรียญโปรยทาน รูปดอกกุหลาบตูมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูก่อน นี่ สวยไหมเอ่ย ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ แป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ แล้วก็ใช้ริบบิ้นไม่เยอะด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมั่งนะคะ ก็ริบบิ้นตาละครังนะคะ เสร็จแล้วก็มีเหรียญ มีริบบิ้น มีตังไกร แล้วก็มีไม้บรรทัดนะคะ เราก็จะตัด ยี่สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ ยี่สิบแปด เซนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราตัดริบบิ้นแล้วนะคะ ยาว ยี่สิบแปด เซนนะคะ แล้วเรามาตัดมุมค่ะ สองข้างเลยนะคะ และเราพับลงมานะคะ ประมาณ เก้าถึงสิบ หรือว่าเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ นี่ค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามนะคะ พับไปเลยค่ะ แล้วก็กรีดให้เขาเป็นรอยนะคะ และเราจะมาเริ่มทำฐานสี่กันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะคะ สอดเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม สอดเส้นที่สอง เส้นที่สี่ เราจะเอาเส้นยาวจับขึ้นมาก่อนนะคะ เราพลิกมือนะคะ และเราก็เอาเส้นยาวสอดไปด้านหลังค่ะ ดึงค่ะ และเอาเส้นสั้นสอดไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ นี่เป็นฐานสี่แล้วนะคะ ฐานสี่ของเรา เสร็จแล้วเราเอาเหรียญวาง วางเลยค่ะ และเราก็จะพับเก็บเหรียญนะคะ เส้นที่หนึ่งพับลงมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ สอดเก็บเลย สอดเก็บค่ะ แล้วก็ดึงให้กับเขากระชับนะคะ แล้วก็กดเลยค่ะ และเราก็จะพลิกมาอีกด้านหนึ่ง เพื่อเราก็จะมาล็อกริบบิ้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง สอด กดเลยนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เราก็จะได้การเก็บเหรียญของเราแล้วนะคะ และเรามาตัดสายที่เกินนะคะ พอเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกมาด้านหน้าเลยค่ะ และเราก็จะมาทำมุมแหลมตรงนี้นะคะ สี่ด้านค่ะ อ่า เราจะเริ่มเลยนะคะ เส้นที่หนึ่งจับลงมานะคะ แล้วก็สอดไปด้านข้างค่ะ แล้วก็ดึง ให้เขาเป็นมุมแหลมนะคะ เส้นที่สอง จับลงมา สอดด้านข้าง แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่สาม ทำเหมือนกันเลยนะคะ สอดด้านข้างค่ะ เส้นที่สี่ เขาก็จะทับกันอย่างนี้นะคะ เอาเส้นข้างบนลงมาค่ะ แล้วก็เส้นข้างล่าง สอดด้านข้าง เราก็จะได้มุมแหลมสี่มุมนะคะ มุมแหลมสี่มุม และเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ อันนี้เราก็พอเขาก็ชับแล้ว เราก็จะเอาเส้นไหนเส้นหนึ่งเป็นเส้นที่หนึ่งก่อนก็ได้นะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ ทับเส้นที่สาม เขาก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ และเราก็จะมาม้วนเลยค่ะ จับม้วน พอเราจับ เข้าที่แล้วนะคะ ให้เขาเรียงให้เขาทับกันเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาม้วน ดอกกุหลาบของเราเลยนะคะ ม้วนเสร็จแล้วให้เขาเหลือสายประมาณนี้ นะคะ เพื่อจะได้สอดแล้วก็เก็บเหรียญได้นะคะ เราตูมประมาณนี้พอแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เราเอาเส้นข้างหลังสุดนะคะ เส้นที่หนึ่งของเรา แล้วก็เส้นที่เหลือเราเอานิ้วโป้งจับล็อกนะคะ แล้วก็เอาเส้นนี้สอดไปตรงรูตรงตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ สอด ทะลุข้างล่าง เอาใหม่นะคะ เส้นที่สองนะคะ เอานิ้วโป้งล็อกเส้นที่เหลือนะคะ แล้วก็ จับมา แล้วก็สอดในรู เลยค่ะ แล้วก็ดึง เส้นที่สาม นะคะ เอานิ้วโป้งล็อกเส้นที่เหลือไว้ นะคะ สอด ช่องที่สามเลย เดี๋ยว อ่า และเส้นที่สี่ ดึงนะคะ และเราก็จะดึงให้เขา ตั้ง ดอกให้ตรงนะคะ จับดอกให้ตรง เป็นไงคะ เป็นดอก กุหลาบตูมเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรามาพลิก เก็บสายข้างหลังนะคะ เก็บสายข้างหลังเลยค่ะ ดึงนะคะ เสร็จแล้วก็ จับนิดนึง สอดให้ครบสี่มุมเลยนะคะ พอเราสอด เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาตัด สายที่เหลือเลยค่ะ สี่มุมเลยนะคะ ได้แล้วกุหลาบตูมของเรา เส้นต่อไปนะคะ นี่เราได้สีทองมานะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เราพับลงมาเลยค่ะ สามส่วนเลยนะคะ ประมาณ เก้าถึงสิบ เซนนะคะ เพราะว่าเรา วัดดู สามส่วนนะคะ เก้าถึงสิบ เซนนะคะ แล้วเราก็กรีด ให้เขาเป็นรอยเลยนะคะ เราจะมาทำฐานสี่กันนะคะ เส้นที่หนึ่ง เราเอาเส้นสั้นอยู่ข้างบน เส้นยาวอยู่ข้างล่างนะคะ เส้นที่สอง สอด ทับเส้นที่หนึ่ง เอาเส้นสั้นอยู่ข้างบน เส้นที่สาม ทับ เส้นที่สอง เส้นที่สี่ นะคะ จับเส้นยาวก่อนนะคะ แล้วก็พลิกมาด้านหลัง แล้วก็สอดค่ะ ดึงค่ะ เอาเส้นสั้น สอด ข้างบนนะคะ และเราก็จะดึงกระชับค่ะ ให้เขาเป็นฐานสี่ นะคะ พอเรา ได้ฐานสี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาเหรียญ บาทนะคะ วางไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเก็บเหรียญนะคะ เก็บเหรียญโดยการ เอาเส้นข้างบนลงมาข้างล่างเป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองนะคะ ทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง ส่วนเส้นที่สี่เราพลิกมือนิดนึงเพื่อจะเอา เส้นที่สี่ สอด เก็บเพื่อจะล็อกนะคะ ริบบิ้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะกดให้เขาอยู่ตัวนะคะ พอเรากดเรียบร้อยแล้วกลับด้านค่ะ และเรามาเก็บริบบิ้นกันนะคะ เส้นที่หนึ่ง แล้วก็กดเลยค่ะ เส้นที่สอง เดี๋ยวมองไม่เห็น สอด แล้วก็กดนิดนึง เส้นที่สาม ส่วนเส้นที่สี่คือเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะเก็บริบบิ้นได้สี่มุมแล้ว นี่ สี่มุมแล้ว จะมีริบบิ้นส่วนที่เกินนะคะ เราตัดเลยค่ะ เราก็จะได้ฐานสี่ของเรา และเก็บเหรียญเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้คือด้านของเราที่เราจะทำลายสีสวยแล้วนะคะ เราก็นี่ค่ะ เราก็จะมาทำสี่มุมนะคะ สี่มุม ให้เป็นมุมแหลมนะคะ เส้นที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจับให้ตรงก่อน เส้นที่หนึ่ง เอาจับเส้นที่หนึ่งลงมา แล้วก็พลิกค่ะ แล้วก็มาสอดด้านข้าง แล้วก็ดึงเลยค่ะ ให้เขาเป็นมุม มุมแหลมนะคะ เส้นที่สองทำเหมือนกันค่ะ จับลงมา แล้วก็สอดไปด้านข้าง ดึงค่ะ เส้นที่สาม จับ พลิกลงมา แล้วก็สอดด้านข้าง ดึงค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เขาก็จะมีสองเส้นนะคะ เราเอาเส้นที่หนึ่งลงมาก่อน ส่วนเส้นที่สองเราจับ ลงมา พลิก แล้วก็สอด ดึง ก็จะได้มุมแหลมสี่มุมเลยนะคะ สี่มุมค่ะ ต่อไปขั้นต่อขั้นต่อไปนะคะ เราจับสายเส้นไหนเส้นหนึ่งก่อนนะคะ เป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ ทับเส้นที่สาม เขาก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมา ม้วนเขานะคะ ม้วนค่ะ พอเราม้วนปุ๊บ ครั้งแรกนะคะ เขาก็จะกลายเป็นรวบเป็นเส้นมาแบบนี้นะคะ และเราก็จะหมุนเลยค่ะ พอพอเราหมุนปุ๊บ เราก็จะมาดูว่า สายของเราเนี่ย พอที่เราจะมาเก็บ เก็บสาย เพื่อจะจบนะคะ เหลือระยะเท่าไหร่ ก็ประมาณ ก็ประมาณ แปดถึงเก้านะคะ หรือว่าสิบก็ได้ แล้วแต่คุณจะตัดเนาะ แล้วแต่คุณจะม้วน อืม ก็ประมาณนี้นะคะ ให้ข้างในเป็นเกลียวให้สวยเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเส้น ข้างนอกนะคะ เส้นตรงนี้ ส่วนเส้นที่เหลือ เราเอานิ้วโป้งล็อกเอาไว้ แล้วก็เราก็จะสอด มุมที่ เราก็จะสอดที่มุมนะคะ แล้วก็จับลงมาเลยค่ะ เขาก็จะทะลุข้างล่าง ข้างล่างนะคะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ เส้นต่อไป เราก็จับ แล้วก็เอาเส้นที่เหลือ นิ้วโป้งล็อกเอาไว้ แล้วก็ สอดไปเลยค่ะ ทะลุข้างล่างแล้วดึง เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สาม จับ แล้วก็สอดค่ะ ดึง เส้นที่สี่นะคะ สอด ทะลุข้างล่าง ดึง เขาก็จะกลายเป็นดอกไม้ตูมนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ตูมของเราเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บสายนะคะ พลิกไปด้านหลัง เพื่อจะเก็บสายค่ะ ให้เขาอยู่ตัวนะคะ สอดไปเลยค่ะ สี่มุมเลยนะคะ เราสอดสี่มุมแล้ว เรามาตัดสายที่เหลือเลยนะคะ นี่เป็นไงคะ สวยไหมเอ่ย กุหลาบตูมของเราทำง่ายนะคะ ทำง่ายมากๆ และแถมสวยหรูอีกต่างหากนะคะ นี่ค่ะ เหรียญโปรยทานของเราง่ายๆ ริบบิ้นของเรา ทำหลายๆสีนะคะ จะได้สวยค่ะ ถ้าเกิดใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์แป้นด้วยนะคะ ไปให้เพื่อนๆดูค่ะ นะคะ แป้นขอจบคลิปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวแป้นทำเหรียญโปรยทานรูปแบบแบบใหม่ๆให้นะคะ สวัสดีค่ะ